สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับคลิปวิดีโอในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์และสิ่งดีๆนะครับ ความเฮงความปังนะครับ เกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ขอย้ำคำเตือนกันอีกครั้งให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจก และไม่มีการทำสูตรให้ดูนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ ในเมื่อตัวเลขทั้งหมดนะครับ เป็นเลขมงคล การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ตัวเลขจะมาหรือไม่มาตามเวลาหรือไม่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ฟันธงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้นำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคล ความมงคลแต่ละบุคคลจะไม่เท่ากันนะครับ นี่เป็นเลขมงคลนะครับ และคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับ ไม่ใช่ของไทยนะครับ เป็นของฮานอยนะครับนะ มีที่นี่นะครับ ที่อื่นมีหรือเปล่าแบบนี้ผมไม่รู้นะครับ แต่ผมทำเป็นเลขมงคล เป็นเลขมงคลของทางช่องเราเองนะครับนะ คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับ งวดที่ สองร้อยสิบเก้า ติดนะครับ ไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียวก็คือตัวเด่นนี้นะครับ ภายใน สาม เวลานะครับ ห้าโมง หกโมง แล้วก็หนึ่งทุ่มนะครับ และจะเพิ่มมาอีกเวลาหนึ่งก็คือนะครับ <coughs> เฉพาะกิจนะครับก็คือ สี่โมงนะครับ สี่โมง ก่อนที่จะไปงวดที่ สองร้อยสิบเก้า นะครับ หรือวันที่ ยี่สิบ นะครับ เรามาดูวันที่ สิบเก้า อ่า หรืองวดที่ สองร้อยสิบแปด กันนะครับ ว่ามีในรอบไหนบ้างนะครับ ที่มา มากี่ตัวตัวเด่นนะครับ มาดูกันจากรอบแรกนะครับ นี่ครับ เฉพาะกิจก็คือรอบ สี่โมงนะครับ ผลก็คือ หนึ่งแปดศูนย์สองแปด นะครับ หนึ่งแปดศูนย์สองแปด นะครับ ผมเนาะ ก็มานะครับ แปด เด้งนะครับ ตัวเดียวที่เด่นจัดมันมาก่อนครับ วันนี้นะครับ ผมเสียดายมาก มันไม่ได้ไปมารอบที่โจ๊ะจ๊ะซะหน่อยนะครับ และมันทำไมไม่เป็น ทำไมเป็น ศูนย์แปดหนึ่ง เออ นะครับ และก็ สองแปด เนาะ นะครับ ก็มาให้ สองแปด ไม่ต้องกลับนะครับ นะ ทีนี้มาดูครับ เฉพาะ อ่า พิเศษ พิเศษผมบอกที่ สอง ตัวนะครับ เจ็ด กับ สอง ผลก็คือ สองหกหกเก้าสาม นะครับ สองหกหกเก้าสาม ไม่มีครับรอบนี้นะครับ ไม่มีมาหา มาเบิ้ลหลังอีกแล้ว ไม่ได้ลุ้นเลย สาม ตัวถ้ามาเบิ้ลหลังหรือว่าหามเนี่ยนะครับ และก็มารอบ หกโมงครับ หกโมงผมบอกที่ สาม ตัวครับ เด่นตัวเดียวเลข แปด ครับ ตัวรองมาคือ เจ็ด กับ สอง นะครับ ผลก็คือนะครับ แปด หก สี่ สี่ สาม นะครับ แปด มาครับ ตัวเด่นตัวเดียวก็คือเลข แปด ถ้ามันมาหลักร้อย ถ้าผมบอกเวลาผมถือว่ามันมานะครับ นะ เออ และมีตัวไหนอีกที่เข้านะครับ หก สี่ ครับ นี่ หก สี่ อืมนะครับอยู่ที่ว่าใครชอบตัวไหนนะครับนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลนะครับถ้าเอาไปแล้วมันไม่ใช้มันไม่เกิดความมงคลนะครับก็ผ่านนะครับผมไม่ได้บังคับว่าต้องเชื่อผมหรือว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้นนะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมจะไม่ฟันธงใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่ใช่ผมไม่ได้มาจากอนาคตนะครับผมก็อยู่ ปัจจุบันเหมือนกับทุกคนทุกท่านนี่แหละนะครับผมเนาะทีนี้มาดูรอบสุดท้ายนะครับ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เนี่ย <coughs> ผมให้ตัวเดียวนะครับเห็นไหม คือเลขสี่นะครับผลก็คือ สี่ สี่ หก หนึ่ง หก ครับ นี่สี่มาสองตัว วี พี ครับโป้งเลยนะครับ สี่ หก ครับ นะครับไม่ต้องกลับนะครับสรุปมันก็คือเด้งสองตัวนะครับ สี่ หก สี่ หก หก สี่ มาสองรอบนะครับแล้วก็สอง แปดก็มาด้วยกันหนึ่งรอบนะครับวันนี้เลขเจ็ดไม่มานะครับแปดเด้งสี่เด้งแล้วก็ตัวรองมาคือเลขสองเนาะนะครับก็จะประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูของวัน ที่ยี่สิบกันนะครับ วันที่ยี่สิบนี่มีมีของไอ้นี่ด้วยครับเลขมงคลของลาวพัฒนานะครับ สายวิ่งรูดนะครับไม่ควรพลาดนะครับบอกได้เลยนะครับ ของลาวพัฒนา วันที่สองร้อยสิบเก้านะครับของนี้ สองหนึ่งเก้านะครับวันที่ยี่สิบ อืมนะครับ พรุ่งนี้นะครับสอง ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด สองเจ็ด สองแปด สองเก้า เจ็ดแปด นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม นะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ สามตัวเฉียดไปเฉียดมานะครับรออีกสินะครับพรุ่งนี้เออวันที่ยี่สิบ หนึ่งสองหก หนึ่งสองเจ็ด สี่สองเจ็ด หนึ่งสองสี่ สองห้าหกนะครับผมพรุ่งนี้นะครับ <coughs> ถ้าไม่เบิ้ลหามนะครับมีลุ้นนะครับ แต่ถ้าเบิ้ลหามนี่ก็หมดสิทธิ์นะครับผมบอกได้ตรงๆเลยนะครับสำหรับ ชุดสามตัวนะครับตัวเดียวเลขศูนย์นะครับตัวเดียวเลขศูนย์ โอ้วงสีแดงเลยสงสัยจะศูนย์เด้งแล้วมั้งครับ อ่า อันนี้คือปกติครับ อันนี้คือพิเศษนะครับบวกปกติ นะครับ อันนี้คือ วี พี นะครับ อืม ถ้าพรุ่งนี้นะครับเลขเจ็ดมาในรอบของทุ่มหนึ่งนะครับ มาเวลาทุ่มหนึ่งเนี่ย เตรียมไหลได้เลยนะครับ เตรียมไหลได้เลยนะครับ รอดูนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับทุกคนจะนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลแก่ชีวิตนะครับ ย้ำว่าผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ